ออกมายัง
ยังค่ะออกมา2ตัว
ไม่ตัวที่3เหรอ
ยังค่ะนี่ตัวที่ 2 เศรษฐีเศรษฐีคุณแม่ขอค่ะเจ็บ
ตัวที่สามยังไม่ออก
ค่อย
ไหมลูกหันมาทางนี้ลูกเอาตูดหันมาทางนี้เดี๋ยวเศรษฐีจะเจ็บหัว
ขอแม่ถ่ายรูปท่าหนึ่งลูก
เออมาอ๋อโอ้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 
ตอนหนูคลอดคลอดยัง ออกยังอ่ะ
ยัง
โอ้เจ็บไหมคะ
ตาดีขนาดนั้นเชียว
เจ็บไหมคะ
มันออกมาอีกแล้วเหรอ
ยัง
มันออกมาอีกแล้วเหรอ
ยัง
เฮงเฮง
หันตุดมาทางนี้ลูกหันตุดมาทางนี้
กำ ลังจะเบ่งอ่ะนะมันยังไม่เบ่ง
เฮงเฮงขา
อืดก่อนอืดก่อนอืดก่อนหันมาทางนี้เลยเลย
นี่คุณยายนี่คุณยายลูกคุณยาย
นั่นน่ะ
อุ้ยตัวดำปีเลย
มี
ตัวดำตัวนึงมีถุงเท้า
สีขาวด้วย
มันมีสีขาวด้วยตัวนึง มันออกมาสองตัวแล้ว
โน่นน่ะรวยรวยสีขาวนี่คุณแม่ไม่เอาไปไหนหรอกหลานลูก ไม่เอาไปไหนหรอกค่ะ
มันกลัวเขาจะเอาไปมันคาบ คาบนี่นั่น
นั่น
เห็นไหม
คาบไปเห็นมัน
มันคาบหนี
รู้ซะมั่งรู้ซะมั่งมันคาบหนีเลยนะบอกมันห่วงลูกแล้วมันจะกัดแกได้ตอนที่แกมัน
ห่วง อืม เออ
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้น้อง
แล้วอยากนอนแล้วอ่ะนอนมันนอนแล้วมันจะเบ่งอีกรอบแล้ว
อ้าว
จะเบ่งแล้วนะเล็กอ่ะ
อืดก่อนลูกเปิดกล้องเปิดกล้องใส่ท้ายสุดมันอ่ะ อ่ะอืดก่อนเดี๋ยวอืดก่อน
เฮงเฮ
ไม่เปิดไม่เปิดแม่ไม่เปิด
ง
อ่ะอืดก่อน
อ่ะเปิดไม่เปิด
รวยรวยตรงนั้นไม่ใช่นมหรือเปล่าลูก
พอเปิดแสงมันบอก มองหน้า
ของหน้าค่ะพี่โม
ที่มันคลอดอยู่ของพี่มุกอะนะ เฮ้ยมันผ่านไปแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ยจับมันทำหมันนะอี้ท้องบ่อย
แม่ น้องค่ะน้องอย่าเหยียบอย่าเหยียบลูกนะลูกค่ะ เฮงเฮงรวยรวย
ดีดีทุกทาง
เฮงเฮงรวยรวยค่ะน้องขยับลูกมาอีกได้ไหม
มันจะคลอดมันจะคลอด
เปิดวันที่1 มิถุนา
เออลากมาหน่อยเออมันจะคลอดเออเล็กมันจะคลอด
ใช่
ลากมาอีกหน่อยนะ
นะคุณแม่ปิดให้ค่ะคุณแม่ปิดให้โอเคไหม โอเคไหมคะ
เสียงกล้ามก็รับ เสียงกล้ามพี่มอบตัวที่เก้า
เฮงเฮ ง เฮงเฮงค่ะ นั่นรวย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 สีขาว
ลืมบอกให้คิงหุงข้าวนะเมื่อกี้ออกมาคิงยังไม่ตื่นเลย
โทรหาน้องคิงไง กินนมคุณแม่ค่ะ